ในที่สุดก็เปิดให้บริการแล้วครับกับมอเตอร์เวย์ M82 เชื่อมต่อวงแหวนใต้จากต่างระดับบางขุนเทียนถึงเอกชัย เริ่มต้นให้บริการตั้งแต่วันนี้ 22 ตุลาคม 68 หลังบ่าย 4 โมงเป็นต้นไปครับ และช่วงแรกให้บริการฟรีด้วยนะครับ กว่าจะเก็บค่าผ่านทางโน่นครับ ปี 2571 และนี่คือเส้นทางสำคัญที่จะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนพระราม 2 ได้ด้วย แล้วก็เป็นทางเลือกใหม่ในการเดินทางไปสู่ภาคใต้ เส้นทางช่วงแรกจะมีระยะทาง 10.3 กิโลเมตรครับ แต่ก็มีการจำกัดความเร็วนะครับ คือถ้าเป็นรถยนต์จะไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถบรรทุกไม่เกิน 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงเปิดทดลองนี้ครับ ซึ่งในวันนี้ 22 ตุลาคม 68 ทางคุณพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีคมนาคมบอกว่าสำหรับการเปิดเส้นทางมอเตอร์เวย์ M82 ช่วงดังกล่าว ให้ประชาชนเริ่มใช้ได้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 22 ตุลาคม 68 เป็นต้นไป เพื่อให้ประชาชนสามารถทดลองใช้เส้นทางจริง ทั้งนี้การเปิดทดลองให้บริการมอเตอร์เวย์ M82 มีวัตถุประสงค์หลักเลยครับ คือเพิ่มประสิทธิภาพการจราจร และโครงข่ายการเดินทางและขนส่ง ที่มีมาตรฐานสูงสู่ภาคใต้ โดยเป็นช่วงที่ก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ระยะทางประมาณ 10.3 กิโลเมตร ขณะเดียวกันมอเตอร์เวย์สายนี้ก็จะเชื่อมต่อถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกด้านใต้ จากทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน จนถึงเอกชัย โดยไม่เก็บค่าผ่านทางนะครับ ด้านอธิบดีกรมทางหลวงคุณปิยพงษ์ จิวัฒนกุลไพศาลก็บอกว่า โครงการมอเตอร์เวย์ M82 นี้จะช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็เป็นทางเลือกใหม่ที่สำคัญ ในการเดินทางจากกรุงเทพและปริมณฑลสู่ภาคใต้ได้ดีเลยครับ ช่วยลดระยะเวลาการเดินทาง บรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนพระราม 2 ทางหลวงหมายเลข 35 บริเวณทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน จากปัจจุบันที่มีปริมาณการจราจรอยู่ที่ 200,000 คันต่อวันนะครับสำหรับการก่อสร้างทางยกระดับในส่วนที่เหลือ ช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ที่ปัจจุบันมีความคืบหน้ากว่า 88% กรมทางหลวงจะกำกับดูแล และเร่งรัดการก่อสร้าง ภายใต้มาตรการความปลอดภัยขั้นสูงสุด เพื่อให้โครงการแล้วเสร็จ และสามารถเปิดทดลองให้บริการได้ตลอดเส้นทางในช่วงกลางปี 69 นะครับ เพราะฉะนั้นตลอดเส้นทางที่เห็นการก่อสร้างอยู่ บนถนนพระราม 2 จะเสร็จช่วงกลางปี 69 นี้แล้วนะครับ ขณะเดียวกันตามแผนจะเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมค่าผ่านทางในปี 2571 ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการเดินทางและขนส่งสู่ภาคใต้ ขยายศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป นอกจากนี้ครับ ทางกรมเขาได้มีการอัปเดตข้อมูล ประสานกับทางผู้ให้บริการระบบแผนที่นำทางแอปพลิเคชัน Google Map เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ว่าแต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องท่านไหนบ้างครับ ไปใช้บริการเส้นทางมอเตอร์เวย์ M82 เรียบร้อยแล้ว ช่วยล่นระยะทางประหยัดเวลาไปได้กี่นาทีกี่ชั่วโมงในการไปสู่